สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักของคุณนะคะ ปักแรกวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง นะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูหัวข้อคนโสดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตามมาที่คนมีคู่นะ โอเค มาดูเลยลัคนา กัน ราศีกันนะคะ ขอดูพลังงานตัวคุณก่อน ว้าว สองถ้วยคนโสดอ่ะ เพิ่งเจอความรักแน่ๆเลย <coughs> อ้าว มันยังไงกันล่ะ สามดาบมาติดๆ อืม ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่น่ารักนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดคนอื่นด้วยนะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่มีคนเข้าหาคุณ แล้วก็เป็นคนที่คุณตัวคุณเองอ่ะ คุณเจอกับกัลยาณมิตร คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ มีกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะ แบบ เป็นคนที่มีเพื่อนที่ดีอะไรอย่างเงี้ย มีเพื่อนรู้ใจด้วยนะคะ อืม มีเพื่อนรู้ใจ มีเพื่อนที่ดีนะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้สถานการณ์ที่คุณเจอ คุณอาจจะเจอคนที่คุณถูกใจ คุณอาจจะเจอคนที่คุณถูกใจ หรือว่าเจอกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้ เจอเพื่อนที่ดีก็ได้นะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นคุณก็ เจอคนที่คุณถูกใจในเรื่องของความรัก นะ ที่คุณคิดว่าเขาน่าจะเป็นคู่ของคุณ อะไรแบบนี้ นะคะ น่าจะเป็นคู่ของคุณ แต่ว่าทำไมในใจคุณรู้สึกผิดหวัง นะ คุณรู้สึกผิดหวัง คุณรู้สึกว่า เหมือนความรักมันไปต่อไม่ได้นะ เขาคนนั้นอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า คนที่คุณเจอ คนที่คุณถูกใจ มองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ มองว่าเขาเป็นน่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ อะไรแบบนี้ แต่ว่า มันมีสามดาบขึ้นมา คุณอาจจะเจอรักซ้อน เขาคนนั้นอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า เลยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกทรมานจิตใจ นะ สถานการณ์ที่คุณเจอ ในใจคุณรู้สึกคุณเจ็บปวดมากๆเลยอะนะคะ แต่สิ่งที่คุณแสดงออกคุณดูเข้มแข็งนะ ดูเหมือนคุณไม่เป็นอะไร คือแบบ แข็งมากอะ ดูแบบไม่รู้เลยว่าภายในใจของคุณเจ็บปวดมากๆนะคะ คุณดูแบบเหมือนคนที่ คือเขาเรียกว่าอะไรนิ่ง ทั้งนิ่ง ทั้ง ดูภูมิฐานน่าเกรงขาม ดูเป็นผู้ใหญ่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าสถานการณ์ของคุณคุณอาจเจอกับเรื่องอะไรที่ ต้องใช้ประสบการณ์ นะประสบการณ์ความรักก็ได้ประสบการณ์ชีวิตก็ได้ที่ มันจะเข้ามาเป็นบทเรียนสอนชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกัน อืม โอเค เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ความรักของคุณดีกว่าชาวราศีกัน ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณชาวราศีกันลัคนากันค่ะคนโสด อืม คนโสดเพิ่งจะโสดเพิ่งจะผิดหวังไปผิดหวังกับใครมานะคะเลิกกันเห็นไหมไพ่เก้าดาบขึ้นมาตรงกันนะเพราะฉะนั้นไม่พลาด นะสถานการณ์ความรักของคุณแรกๆมี passion ต่อกันมากเลยมันดึงดูดต่อกันสุดๆมันหลงเสน่ห์ต่อกันสุดๆเมื่อพบเห็น นะแต่สถานการณ์ตอนนี้มันเลิกกันไปละมันมีความไม่เข้าใจมันมีการทะเลาะกันมันมีการ บล็อกกันไป มันมีการตั้งกำแพงขึ้นมา มันมีการเลิกลากันไปมีความเจ็บปวดมีความอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ นะคะสุดท้ายอยากจะตัดสินใจแต่ยังไปไหนไม่ได้อย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณดูเข้มแข็งมากเลยอ่ะคุณดูเหมือนคนไม่เจ็บปวดคุณดูเหมือนคนไม่มีความรู้สึกอะไรอ่ะแต่จริงแล้วเจ็บมากเลยในใจนะคะ จริงๆแล้วเจ็บมากแล้วตัวคุณก็ยังไม่ไปไหนด้วยนะถามว่าคุณเจ็บคุณทุกข์คุณเศร้าคุณอึดอัดคุณหาทางออกไม่ได้อะไรไหมแต่ในใจคุณไม่ได้ไปไหนนะคุณก็ยังอยู่ คุณก็ยังตัดปัญหานั้นไม่ได้ ยังเดินหน้าต่อไม่ได้แต่แม่หมอบอกเลยว่า เดี๋ยวประสบการณ์หรือว่าหลายๆอย่างมันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นมานะคะมันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นมาเป็น Emperor ได้นะคะกลับมารักตัวเองกลับมาคิดถึงตัวเอง ได้ในที่สุดนะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนคุณยังทำไม่ได้นะอันนี้สถานการณ์คนโสดราศีกัน มาดู แม่หมอขอดูก่อนว่าแล้ว สถานการณ์ความรักของคุณในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาจะมีใครเข้ามาใหม่ไหมแล้วสถานการณ์ความรักจะมีการเปลี่ยนไปบ้างไหมนะคะขอให้ไพ่บอกด้วยค่ะ ความหยุดนิ่งสี่ดาบ โอ้โหมีแต่ความผิดหวังเลิกลายาล้างเจ๊งจนเจ็บ สุดท้ายกลับมาเป็นสิบถ้วย นะคะ ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาช่วงแรกนะตั้งแต่วันนี้ไปที่คุณเข้ามาดูคลิปสถานการณ์มันยังนิ่งเงียบมีการเลิกกันไปสดๆร้อนๆหมาดๆแบบนี้ยังเจ็บอยู่ยังทุกข์อยู่ยัง ยังแย่อยู่นะคะยังแย่อยู่แต่เดี๋ยว พอประมาณช่วงเนี้ย หนึ่งถึงสิบห้า ธันวามันจะเริ่มดีขึ้นนะคะคุณจะมีความสุขมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักคนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะคะ อาจจะทำให้คุณมีความสุข สามารถเป็นครอบครัวกับคุณได้อีกครั้งหนึ่งทำให้คุณแฮปปี้นะหลั่นล้าได้อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวแม่หมอขอดูว่าเขาคนนั้นเป็นใคร เขาคนนั้นเป็นใครคะที่จะทำให้คุณเป็นสิบถ้วยได้มีความสุขได้ นะชาวราศีกันย์เขาคนนั้นเป็นใคร อ๋อ เป็นใครเนี่ยเป็นคนเก่าเหรอเป็นรักต่างวัยเหรอใช่ไหมเป็นชาวธาตุน้ำนะกรกฎมีนพิจิก คนเก่าหรือเปล่าเนี่ย นะที่แทงที่เทกันไปอะนะคะกลับมา อืมเขาเป็นใครอีกคะ อืมกรุ้มกลิ่มเลยนะเขาเป็นใครอีก อืม เขาเป็นคนที่ไม่ยอม เขาจะกลับมาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งแม้จะยากแค่ไหนเขาก็จะทำ เขาเป็นคนอาจออกจะเจ้าชู้ออกจะเป็นหนุ่มนักรักนิดนึงกลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มเขาจะกลับมาขอมอบความรักให้กับคุณ เป็นคนเก่านะคะแม่หมอมองว่าโอกาสที่จะเป็นคนเก่า เป็นชาวธาตุน้ำนะคะอันนี้กรณีคนเก่านะอืมคนเก่าหรือ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าถ้าเขากลับมาแล้วคบกันคบกันครั้งนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีไหมคะจะเป็นไปได้ด้วยดีไหม นะ ควีนดาบ จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับกัน โอ้แต่ก็ยังเครียด การกลับมาครั้งนี้ยังไงก็ทำให้คุณทุกข์ถึงแม้จะปรับกันแล้วปรับกันอีกอ่ะ มันก็ยังทำให้เครียดยังทำให้ทุกข์อ่ะมันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะควีนดาบมันขึ้นมามันยังมีอีโก้ไหมหรือว่าหรือว่าความที่ ความที่ยังเด็ดขาด มันไม่ได้อ่อนเข้าหากันนะมันแบบ อืมมันเป็นดาบอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอมองว่ากลับมาก็ทำให้เครียดนะคะ กลับมาก็ทำให้ กลับมาก็ทำให้เครียดนะแต่เขายังไงเขาก็จะกลับมาเออเหมือนเขาไม่ยอมนะคะถ้าเป็นกรณีคนเก่ามันจะมีการปรับ กลับมาปรับกันปรับกันยังไงก็เครียดอยู่ดีอ่ะมันก็ยังมี มีเรื่องที่ที่มันทำให้ต้องทุกข์ใจ นะคะถ้ากลับมาแล้วนะแต่ถ้ากรณีเป็นคนใหม่ล่ะเป็นรักต่างวัย นะสมมุติถ้าแม่หมอดูว่าหกถ้วยนี้เป็นรักต่างวัยที่จะเข้ามาหาคุณ นะขอดูพลังงานคนคนนี้ว่าเขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครอีกขอขยายตัวตนเขา อืมก้าวไม่เท้าเขาเป็นใครโอ้เขาเป็นใครคะ <laughs> เขาอาจจะเคยผิดหวังมาเหมือนกันในเรื่องของความรัก นะคะเคยโดนทิ้งโดนเทมีอดีตมาเหมือนกันนะคะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคง มีความมั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็เป็นคนที่มีเงินด้วยมีเงินมีโชคเข้ามามอบ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะคนคนนี้ นะเป็นคนที่ชอบมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วยแหละ นะคะ ชอบให้บางทีให้สิ่งมีค่ากับคนอื่นให้ความสำคัญกับคนอื่นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นคนดีนะแต่เขาคนนี้อาจจะมีกำแพงสักหน่อยแล้วก็เคยโดนทิ้งโดนเทเป็นคนที่มีอดีตมานั่นแหละ อ่ะแล้วมาดูแล้วคุณกับเขาจะได้คบกันไหมคะจะได้คบกันไหม จะเปิดใจคบกับเขาไหมเออจะคบกับเขาไหมคะ เดทเลยคบไหม แรกๆก็เหมือนจะดีนะคะเหมือนจะ สานความสัมพันธ์ต่อกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แม่หมอมองว่ามันยังดูดูกันอยู่นะคะยังดูดูกันอยู่ยัง ยังไม่ได้พร้อมอะไพ่มันออกมามันยังไม่ได้พร้อมที่คุณจะคบกันเป็นเดทกันอย่างเงี้ยนะคะมันยังไม่พร้อมที่คุณจะคบกันแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นตัวคุณคุณอาจจะเลือกกลับไปคบกับคนเก่า นะ นะ แบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าคนที่โสดจริงๆคุณก็อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้เพราะมีดูตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วคุณมีพลังงานของความเจ็บปวดอยู่นะคะ อืมยังไม่ได้คบกันหรอก นะก็ประมาณนี้นะสำหรับคนโสดไม่คบก็ไม่คบไปต่อที่คนมีคู่เดือนะมา คนมีคู่ คนมีคู่เป็นยังไงกันบ้าง มาขอพลังงานคนมีคู่นะคะชาวราศีกัน ดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ สองเหรียญ เจ็ดเหรียญ เก้าไม้เท้า คนมีคู่ คิดแต่เรื่องของเงินเหรอ นะคะ คิดแต่เรื่องของเงินรอคอยหรือว่ารอคอยความสัมพันธ์รอคอยใครบางคนอยู่ก็ได้นะคนมีคู่รอคอยอะไรบางอย่าง นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการรอคอย นะการหมุนเงินการใช้เงินการหาเงินแบบนี้เป็นต้นคุณเป็นคนใช้เงินเก่งอยู่เหมือนกันนะแต่ก็หมุนเงินเก่งนะคะหมุนเก่งใช้เก่งแบบนี้เป็นต้นเงินไม่ค่อยขาดมือหรอกนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีเหลือเก็บนะคะ แต่ก็มีในเรื่องของการแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะคุณก็รอคอยผลประโยชน์นั้นๆบางคนอาจจะได้ปันผลได้ค่าเช่าหรือว่าอะไรก็ได้ที่ปันมาให้คุณทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ นะคะ อืม ลักษณะของคุณน่ะทำไมดู ดูเหมือนคนโดดเดี่ยว ดูเศร้าๆดูเหมือน คนไม่เปิดใจ เอ่อเขาเรียกอะไรคนมีพื้นที่ส่วนตัวมีโลกส่วนตัว เก็บตัว เก็บตัวมีพื้นที่ส่วนตัว อยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยทำไมมันเป็นสภาวะเหมือน เหมือนแบบนี้โดนทิ้งโดนเทเหมือนเงาเงาอะนะคะดูเหมือนดูเหมือนคนเงาเงา ดูเหมือนคนเงาเงาเหมือนคนรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณรอคอยอะไรรอคอยคู่ของคุณเหรออยู่ไกลกันเหรอคะหรือยังไงมาเดี๋ยวมาเปิดดูเดือ นะขอดูพลังงานคู่ของคุณนะคะคู่ของชาวราศีกันย์ดูก่อนมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อืมห้าถ้วยมาเลยว่าแล้วนะ อ่ะ อืมห้าถ้วยห้าเหรียญห้าถ้วย นะแล้วก็ อืม เขาดูเหมือนคนสดใสมากเลยนะเหมือนคนประสบความสำเร็จเหมือนคน คุณอาจจะเพิ่งเลิกกันนะคนมีคู่ เพิ่งเลิกกันหรือเปล่า เนาะเพราะว่าพลังงานของเขาคุณก็เศร้าเขาก็ทุกข์ เหมือนการเลิกกันนะคะเหมือนเขาผิดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมาถ้าเป็นธุรกิจนะก็เจ๊งจนเจ็บ เจ๊งกับธุรกิจผิดหวังกับธุรกิจนะแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาจะสร้างความมั่นคงกลับมาใหม่ได้นะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์มันมีการเลิกกัน แต่ยังคิดถึงอดีตอยู่นะยังคิดถึงอดีตยังจมอยู่กับอดีตอยู่แต่สิ่งที่เขาแสดงออกดูเหมือนเขามีความสุขดูเหมือนเขาไม่เป็นอะไรดูเหมือนเขาไม่ทุกข์นะคะแต่จริงๆแล้วเขาทุกข์มากในใจเขาทุกข์มากนะคะเขายังไม่ลืมอดีตอืม หรือสถานการณ์ที่เขาเจอเนี่ยเขาเจอเรื่องผิดหวังแบบนี้ก็ได้ด้วย นะจะเรื่องอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณดีกว่านะ จะเป็นยังไงอ่ะขอดูสถานการณ์ความรักของคุณเลยนะสถานการณ์ความรักของพวกคุณชาวราศีกันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อืมแน่นอนคุณทะเลาะกันแม่หมอบอกเลย ในเรื่องของความลั้นความเอาแต่ใจ ในเรื่องของอารมณ์ล้วนๆที่คุณทะเลาะกันเลิกกันตัวคุณก็มีเกณฑ์การรอคอยเห็นไหมแม่หมอบอกแล้วทำไมคุณมีพลังงานเศร้าๆเหมือนโดนทิ้งโดนเทอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวตัวเขาเองเขาก็มีแต่ความทุกข์ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาการเลิกลาหย่าร้างเจ๊งจนเจ็บในธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้วแหละนะคะไพ่สามดาบขึ้นมาในส่วนของความสัมพันธ์ที่แม่หมอทำนาย คุณมีการเลิกกัน มีการทำให้เจ็บปวดกันไปนะคะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือเป็นสิบถ้วย เดี๋ยวคุณจะได้ความสัมพันธ์ความมั่นคงนั้นกลับมาใหม่ นะคะแต่ตัวคุณเองอาจจะมีกำแพงหน่อยนะคะของเขาเหมือนกันเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเขาจะได้ความมั่นคงได้รักคืนมาได้ความมั่นคงคืนมาได้ความรักคืนมาได้ความสุขกลับคืนมาสถานการณ์ความรักของพวกคุณเป็นแบบนี้นะคะคนมีคู่เนาะ อืม จะกลับมามีความสุขกันเดี๋ยวแม่หมอจะขอดูสรุปความสัมพันธ์ของคุณนะจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะขอสรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยนะคะว่า ชาวราศีกันลัคนากัน โอเคเยี่ยมสุดท้ายแล้วคุณจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาทุ่มเทจริงจังจริงใจให้กันเหมือนเดิมกลับมาเป็นเดอะซันกลับมาเป็นแปดเหรียญกลับมาสานความสัมพันธ์ที่มั่นคงมาลึกซึ้งจริงใจทุ่มเท แล้วก็มีความสุขมากๆกลับมารอบนี้อาจมีลูกได้นะคะ <laughs> กลับมารอบนี้อาจมีลูกได้นะคะเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่จะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะไม่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจะเลิกลาคุณจะเจ็บคุณจะทุกข์อะไรมาแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาดีขึ้นนะคะทุกๆอย่างจะค่อยมาพัฒนากันใหม่นะเป็นแปดเหรียญมาพัฒนากันใหม่มาสร้างกันใหม่นะเข้ามาใส่ใจดูแลกันใหม่โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ